สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนมาดู การทำคลองดาดนะคะ ก็ ใกล้จะสำเร็จแล้วค่ะ ทอดยาวออกไป คลองนี้นะคะจะ มาจาก บรรลาดมาจากเขื่อนเพชร พุ่งยาวอะไรเดิมจะเป็นคลองดินค่ะ นี่จะเป็นถนน ก็มีการพัฒนาทำเป็นคลองดาด เพราะเวลาน้ำท่วม จะท่วมนานค่ะสองเดือน จะลำบาก อันนี้จะไปที่บ้านนะคะ ไปที่บ้านค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคลอง ข้างๆนะคะ นี่เลยค่ะคลองข้างๆที่ทำเสริมไว้ ยังไม่ได้ทำเป็นคลองดาดค่ะ คลองดาดอยู่ตรงนู้นที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นี้ อันนี้ทำเสริมไว้นะคะ น้ำท่วมจะท่วมหนักมาก ก็เลยต้องมีการเสริมไว้ค่ะ นกบิน ลมพัดเย็นมากค่ะ หนาวเลยแหละ ก็คงจะต้องมีการทำอีกอะ เนาะ ไม่งั้นก็ไม่ไหว ท้องฟ้าสวยจังเลย เดี๋ยวเราไปดูอีกซีกหนึ่งกันค่ะ นี่เลย ไปบ้านค่ะ ไปที่บ้าน ไปบ้านโสรยา ก็เพิ่งทำได้แค่นี้นะคะ พุ่งตรงไปเลยค่ะ แล้วก็จะไปเจอกับ ทางรถไฟ อันนั้นจะเป็นคลองเสริมมีผักเต็มเลย ผักตบทั้งนั้นแหละค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าทำเสร็จก็มาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมรับฟังกัน อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้โสรยาจอยพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ